สวัสดีค่ะวันนี้ก็กลับมาอยู่กันในช่อง Crimsonblade แล้วก็ รายการภารกิจพิชิตดาดฟ้ามหาประลัยนะคะในโอ้โห EP ที่เท่าไหร่แล้ววะ7หรือ6หรือ8ไม่รู้นะคะแต่รอบที่แล้วนะคะเราไปย้อนดูคลิปมาเราอยู่ประมาณตรงนี้เนาะใช่ไหมใช่แหละ นะคะในรอบนี้ก็จะกระโดดต่อนะไป แล้วก็ที่เห็นทรงผมอย่างเงี้ยคือเปิดเรียนแล้วนะคะ คือช่วงแบบ ในอาทิตย์นี้แหละ มีแต่ไลฟ์สดแบบไลฟ์ก็ค่อนข้างเยอะนะคะ ซึ่งพอไลฟ์เราค่อนข้างเยอะเนี่ย เวลาทำคลิปก็เลยยิ่งไม่พอแต่ว่าเราคิดว่าไลฟ์ดีกว่า เพราะว่า มันไม่รู้อ่ะมันแบบมันรู้สึกได้เลยว่ามันแบบดีนิดนึงอะไรเงี้ย จริงหรือเค้กนมเปรี้ยวกับหมา มา จริงหรือเค้กอนมเปรี้ยว อะไรวะ สวัสดีพี่เต็มปะคะสวัสดีเป็นไร ติดตามแม็กคุงยัง ตามแล้วยุ่งไร ยุ่งไรได้ปะ นมเปรี้ยว สวัสดีเป็นไร แล้วก็ติดตามแล้วโอ้โห แม็กคุงนี่เขาหลายอารมณ์นะคะเนี่ย คือแบบเพราะว่าเสียวอะไรรู้วะเสียวแบบว่าเวลาตอบคำถามผิดแล้วแบบแล้วตายแล้วมันไม่ save ไงเพราะว่ากว่าจะกระโดดมาถึงตรงนี้ได้ก่อนเปิดคลิปนะคะก็บอกเลยว่าใช้เวลาอยู่เด้อ ไปค่ะไปค่ะเอาคลิปนี้ไม่ได้ใส่หูฟังนะคะขออภัยด้วย อะไรอ่ะ คืออะไรอ่ะพี่ อันนี้เป็นไรบ้างคะ โอ้โห จะพิชิตได้ไหมทุกคน กูว่านะทั้งปีทั้งชาติกูก็พิชิตไม่ได้หรอกมั้งไอ้สีเขียวเนี่ย คือบอกก่อนเลยนะถ้าไม่ได้ว่าพอทำคลิปนี่ไม่เล่นนะคะสีเขียวบอกไว้ก่อนเลย สีเขียวเป็นสีที่ ไม่เคยคิดจะเล่นเลยนะจริงๆในเนี่ย แล้วแม่งไม่มีจุด save ให้กูด้วยประเด็นเหี้ย โห เลเซอร์จริงนะคะบอก ตายแล้ว ชิบหาย โอ้โหอีเมเยส นมเปรี้ยว กับเป็นไร ตามแล้ว คือพิชิตไม่ได้ใช่ไหม เล่น10 นาทีพอบอกไว้ก่อนเลย เพราะว่าในคลิปของเรานะคือเราไม่มีการตัดออกแม้แต่นิดเดียวนะคะ บอกไว้ก่อนว่าไม่เคยคิดจะตัดคลิปส่วนไหนออกเลยถ้า10 นาทีก็คือเรานั่งอยู่ตรงนี้10 นาที1 ชั่วโมงก็คือเรานั่งตรงนี้1 ชั่วโมงค่ะ ไม่มีการตัดออกแม้แต่เสี้ยวเดียว ยกเว้นว่าแบบ เลื่อนเวลาคลิปใส่ผิดอะไรเงี้ยถึงนั่นแหละถึงอาจจะต้องมีการปรับแก้ แล้วก็บางทีนะคะ ตรงนี้แล้ว โอเค ไหนกันนะนี้ใช่ไหมแล้วก็นี้ แล้วก็นี้ แล้วก็นี้ก็ กูว่าไม่ต้องเล่นหรอกเอาจริง คือให้เล่นอะไรก่อนอ่ะเนี่ย โอ้โห คืออะไรนะไม่ให้กูกระโดดเนี่ยนะ คืออะไร พี่แม็กคุงควรคิดตรงนี้หน่อยนะคะ แล้วก็ตรงเนี้ยมันมีที่ยืนอยู่แค่เนี้ยโอ้ย มันทำอะไรได้อะพี่ถามหน่อย หนูเล่นแบบพี่หนูไปเล่นแบบ FiveM อะไรอย่างงี้ดีกว่าไหมอะ โอ้โหแล้วเลือดก็คือแดงอะมึงแล้วคือ กว่าจะกระโดดได้แล้วคือบางทีนะจุด save ก็ไม่มีอะค่ะ พี่ควรคิดตรงนี้ด้วยนะคะ